สวัสดีค่ะ ช่องยายษรยายกรจ้ะ หลังจากได้กะปูแล้วเพิ่นก็สิมาใส่ถุงเด้อพี่น้องนี่
ใส่แล้วเด้อนี่ว่าซั่น
เออ นี่เพิ่นน็อกถุงละกิโล
สนใจติดต่อได้
สนใจติดต่อได้นะคะ โลละเท่าไหร่
โลละ 100
ไม่ โล 70 บาทแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง มันก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ
มันหาบ่ได้แล้วเด้ค่ะ
ตามสถานการณ์ ซื้อของก็ตามสถานการณ์ ขายก็ตามสถานการณ์
เห็นยาออกมาทางนอก
ไหน
ยาย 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 ยาย
ไล่หมาออกมาหน่อยลูกนั่น ครับ ครับ หลานเห็นยาออกมาทางนอกเอา ยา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 อยู่
ยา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 
อย่าให้มันจับอันนี้เด้อน่ะ มันคัน เห็นบอนไปยองตามันน่ะ ต้นบอนน่ะ
ยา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 
กิโลหนึ่งก็หลายเติบเด้อพี่น้องเนาะ
ของ
ถุงบักยาวหนึ่ง
ถุงบักใหญ่
เองรู้จะรู้ว่ามันเมื่อย กว่าจะได้มันมาแต่ละโต
เห็นตัวน้อยๆ
กระตัว มันจะกระวิ่ง
นั่นแม่กระตัว
ตัวนั้นที่เพิ่นออกไปแล้ว เพิ่นออกมื้อฝนตกกันเด้
นี่ ขุดฮูอยู่ได้เหรอเฮ้ย
บ่
ขี่ควายอยู่ได้น่ะ
แล้วอ่านกะฮูหนึ่งสองโตก็มี
บ่มี
ขี่ควาย
กะปูเพิ่นกำลังจำศีลอยู่ เพิ่นถืกฝนเพิ่นหาวดองดองดอง เพิ่นออกมาเลยแม่พี่น้อง
ว่าอันนี้แม่เฮ้ย
นี่พี่น้อง
เป็นของของอยู่
เออ
ฝนมาวันนี้ไม่เช็ด กูต้าเนาะยายเนาะ กูต้า
ถุงหนึ่ง โอ้ หนักกันว่าตัวละกิโลหนึ่ง
กูต้าเขาไปเลย แล้วถ้าบ่นอกมันจังซี่มันขา
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาขุดไฮ่ขุดนาเนี่ยก็บ่มีหม่องขุดแล้วบัดนี้
เออ
ตอนนี้มีก็ขุดมาไว้โลด ถ้ามีแฮงเฮ็ด
งานแต่ของมันดีสั่นแต่เขาสั่งงานใหม่
มื้อนี้ก็เสียงลมคือจังฝนสิตกอยู่ได้ละมื้อนี้อากาศเนาะ
สิไปเอาหมดเลย
มันตกออกเลยเนาะ
ยายหลายไปเมื่อคืนยังบ่ได้ซ้ำ
มันฝนบ่ตก
มันออกมาเลยนะฝนเนาะ
มันออกมากินน้ำดีบัดนี้ มีฝนตกอีกมันก็ออกอีก
เขาสิยืนอยู่ซื่อๆได้แต่เขาออก
เพิ่นให้คัดอยู่บ่ดู
บ่ได้คัด
เออ แม่นใส่บ่ลูก
ใส่ใหญ่ใส่ไปพุ่น
ใส่ใหญ่เบิดเลยล่ะ
บ่
ใหญ่
อ๋อ คันบ่เมื่อยก็ไปติว่าติ พอดีแดดมันแฮงเนาะ
แดดมันแฮงเมื่อวานอุ้ย ไปถามมึงเหยียดๆแล้วอุ้ย
<laughs>
ทางว่าบาปกู
บ่เฒ่า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซื้อเลขอีหยังวะ ดกซื้อ
นอนคุดเลยตัว
ซื้อลอตเตอรี่นะ บ่ได้อันนี้ซ้ำ เขามาจอดอยู่ ก็บ่ได้ซื้อซ้ำแม่ดก ยายหลายได้ซื้อบ่
บ่
ลอตเตอรี่นะ
บ่มีเงิน
กูซื้อตั้งหลายใบ
บ่ ยายสอนบ่ได้ซื้อซ้ำงวดนี้
บ่ได้ซื้อเพราะใบ
บ่แล้ว มันแล่นผ่านเอิ้นเขาก็บ่ปาก เขาก็ไปล่ะ
เอาลอตเตอรี่บ่ ลอตเตอรี่บ่ก็บ่ปากติ
ไผว่า
ไปติ
กูบอกว่ากลับมาก่อน มาก่อน มิดซีรีอยู่ คนนกเอียงมันเถียงว่ามาเฮาบอกกันเถียงกันว่า <laughs> เอาไปดองใส่ส้มตำเนาะดก ยายษรดองไว้แล้วนั่น2 ขวด
ซื้อมานั่นนะ
โอ้ข่อยอยากหัวรอบันกระดานไปขายไปตำส้มตำอยู่เมืองลิงนั่นหลายนั่นหลายไอ้กระปูดองมาไว้มือถึง คือจังกูบ่ได้เห็นกับปูดองแล้วงานกูคือจังว่าเฮ็ดเผือกเพิ่น
<laughs>
วันนี้ตำส้มตำปูดอง กับอ้วมตำ
มาตำแสบของมันอยู่ดอกแต่อยากใส่ปูดองมันหอมๆ
อยากใส่ปู
สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นตำ
ปูก็เฮ็ดแซ่บพุ่นน่ะ
กับปูดิบๆเนาะดกเนาะ แสบได้เฮ้ยใส่ใบบักขามอ่อน
แล้วก็เอาใบบักครัวมาขะแจว
เอ๊ะ
เออเอ้
มันก็มีตรง
เฮ้ย
ยแสบ
กินเจ้าก็เว้าบาปเนาะ
หุงข้าวใส่หม้อดินเนาะดกเนาะ
มันมีแนวเลือกให้กิน
<laughs> แสบคักพี่น้องเอ้ย สมัยแต่กี้อ่ะ
ให้ได้จักถุงเหรอ
สองถุง
ได้สองอ่ะนะ สองถุงนี่บ่
ก็นี่เด้ถุงนี่
มันถึงบ่หรอก
ถึง มาถึงก็ไปขุดมาใส่
อย่างในของวันจันทร์ตัว เพิ่งโลกมาลิจันทร์อย่างอยู่
สอง
สองอย่าง
ก็เอามาหายใส่ถุงไว้ก็ไปนอกน้ำแข็งไว้เต็มเต็มมันนั่นอยู่แม่นบ่ยายหลายเอาน้ำแข็งลงไว้บ่ได้อันนี้แก่
ก็อัดแล้วก็ต้นหนึ่งเอาไปทั้งซอยเย็นยิงแก่แล้วไล่เร็วตีปะนี่ มันซอยกัน
ซื้อน้ำแข็งหลอดหน่อยเนาะแน่ดอกมันบ่ใครอันเนาะมันบ่ใครได้หลายเร็ว
จังบ่เปื่อย จังค่อยละลาย
ที่เก่ามันละ
กิโลหนึ่ง1 กิโล มันคืนยายก้อนมันได้พอละมันคือ
เป็นชั่วโมงบ่เขามาก่อนก็อยู่คนละหม่องเก็บไปตามดงตามถุงหาหา มันบ่มีก็จะไปย่างเอาย่างขาแต่บ่ดีนำ
ก็มันก็เล่มเอาว่าว่าติ
ก็เล่นคอยย่องคอยจอบมัน
มันยังสั่นเนี่ยมันหากินมันเล่มตัว <laughs> ยายก่อนน่ะ
หาเห็ดคือกันตัวมันหา
เคี้ยอยู่นั่นเนาะดก
กูบ่หูยังเด้อบ่เห็นนี่
ได้ 2 กิโลแล้วพี่น้องเนี่ย
ตามสิไปแม่
ที่ว่าเขายังขายอยู่3 โล
เออ มันได้จักโล
มันได้สองเหรอ
สองถุง
ได้สองอ่ะ ขาสามโล
นี่ดิก็สิได้3 กิโล
เราขึ้นไม่มีเหลือเครื่องหนึ่งบ่
บอกกะเฮาใส่ให้มันเต็มดี
เขามีล่ะ
เออ
แต่ข่อยในใจเขาว่ามันครบไปเลยนี่
มึงว่านะ
แต่เจ้านับไปหอสิบแปดไปเหี่ยง
เอาบ่ได้อยู่18
อู้ กิโลหนึ่งก็ว่าแม่นธรรมดาเด้อนี่เนาะนี่50 บาทนี่
18หรือ17วะ ไปนับใหม่ดู
โอ้ยโทษไปขนบอกไปนับก็ไปนับ ไปนับเบิ้ง เอาจักถุงก็ บอก
นี่ล่ะ
ตัวนี้ก็จักกิโลนี่
สามต้นร้อยหนึ่ง
บอก ก็อัดใส่น้ำแข็งไว้จังซี่ล่ะพี่น้องว่าซั่นมันก็บ่อันนั้นให้เอามานับติล่ะจักถุง
มันเจ็บมือ
เออสาพี่ดก
ที่เห็นก็คักเนี่ย
ออกมานับเบิ่งก่อนพี่น้องมันเอา20 กิโลมันเด้ยเหรอวะ
เลยเฮ็ดหยัง
หยาดมันเลยเนาะ นับนะจุกจุกมันบ่ได้ว่าหลายเรือเทินกันอยู่
ได้นี่มันนี่ก็ไม่หยัง
โอ้ย แข็งแกแดแล้ว นั่น เออ นับ เอาตั้งสามจะนับง่าย
หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นี่ดิ
แปด อันนี้บ่แม่น แปด
ใส่ถุง
เต็มนะ มันเหลวนะ
ปิดจุกเลย
ใส่ถุงกับ
เขาก็ว่าเด้อ เขาไว้เฮ็ดกับข้าวเฮาซะ มันเพิ่นเอาของเขาใส่
เอาถุงนั้นใส่เลยเนาะ ถุงหนึ่ง ตัวนี้ก็เอาไว้เป็นของเฮาก็ได้
เขาก็ว่ายืมของเฮาถุงหนึ่ง
เขามาถุงหนึ่ง
เอายืมของเฮา ยืมเองมาถุงหนึ่ง
ยืมของเฮาก็ใส่ให้มันเต็ม
มันจะได้ทุกเนาะ
มันแล้วไปนะ อย่าให้
ต้องมัด ต้องใส่จังซี่ เพราะว่าซั่นมันสิแตกว่าติ ถุงมันสิแตก
เล็บมัน เล็บมันแทง
อ๋อ สำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยจ้า ฮักสุขุสุขคนสมองสบอนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย